ผมคนเดิมนะครับ Mr.ธีร์ เองนะครับ ก็คงจะรู้แล้วว่าเรียกเฉยๆเรียกว่าอะไรได้นะครับก็คงน่าจะรู้แล้ว ก็กดข้ามเรื่องนี้ไปนะ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ผม นะ ผม อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจผมสนับสนุนให้ผมนะครับ เคยเห็นแต่โฆษณาผมอยากเป็น อะไรนะ ไอเออ เขาเรียกอะไร เออยูทูบเบอร์ อันนี้เราได้เป็นเองละโคตรดีใจเลย ไม่ใช่โอกาสง่ายๆของผมเลยนะครับ มันเป็นโอกาสที่ผมแบบ ซึ่งผมไปเห็นคลิปพี่คนหนึ่งมา เขาบอกให้กดตรงรูปวิดีโอกดตรงกลางแล้วก็คำว่าวิดีโอ ก็เลยทำตามเขาก็เลยทำได้เลย อ่ะผมลดให้ผู้ติดตามเหลือห้าก็ได้อะ เดี๋ยวผมจะสอน ติดตั้งเอ่อแอปอัดคลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ ทุกคลิปอาจจะเสียงดีแต่ตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีแล้ว ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับ รอรอรอเพื่อนเข้ามากันนะครับจะให้เพื่อนแบกนะ ไม่เธอไปกันเลยเราไม่รู้ นายนายไป ไปก่อน ผมใช่ ยู ทู ครับ แล้วผมก็จะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผู้หญิงคนนี้นะครับลงช่องนะครับนะครับ เขาชื่อ บี เค เอส โอ นะครับ อ่าผมขยับเออไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมอย่าไปคนอย่าไปเครียดนะครับ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจซีรีส์นะครับ คนไหนอะผู้หญิงคนนั้นอะ นะครับเอ๊ะ เดี๋ยวบอกเขาก่อนให้ไปฝากไปติดตามช่อง นะครับผมไม่ไหนเมื่อกี้หยุดคลิปนะครับ ผมจะเอาผู้หญิงคนนั้นลงช่องด้วย เนี่ยใครใครใครที่อยู่ตรงเนี้ยได้ลงช่องผมหมดเลยเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็ ได้ลงช่องผมแน่ เพราะว่าผมจะไม่ตัดไงผมจะไม่ตัดออก ไม่ใช่ไม่อยากตัดนะตัดไม่เป็น <laughs> หยอกตัดเป็น กลัวมีเพื่อนมาอีกไหม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขามาติดตามยัง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ Discord ไว้ให้นะครับ เอาไว้แคสเกมกับผมได้ รับคนแคสครับ ไม่เก็บตังค์ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ไม่เก็บค่าอะไรเลยครับ แค่ แค่จบกันก็พอ บี เค เอส โอ เนาะ อืมแอดไปแล้ว แบบนะ ใครใครที่มา เล่นในเกมนี้นะ แล้วเจอผมนะ ก็จะได้ลงช่องนะ ก็จะได้ลงช่องผม ทำไมนะ ตอนนี้แม่ผมได้กลับมาแล้วนะครับ ผมคงต้องปิดไมค์นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปทำงานเลย แม่ผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปก่อนแล้วบอกแม่ว่าผมอัดคลิปอยู่นะครับ สุดท้ายคลิปก็จบแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ